สวัสดีครับช่องวิกเตอร์ข่าวอะไรเราแรงทะลุนรกนะครับวันนี้มาพบกันในวันอะไรครับเพชร
คริสต์มาสครับ
อะไร
วันคริสต์มาสไง
เออใช่
วันนี้วันศุกร์
คริสต์มาสอีฟ
วันนี้วันศุกร์คริสต์มาสนะครับเดี๋ยว วันนี้ใครก็จะไปไหนกันก็ต้องดูไอ้นี่ด้วยนะดู
สถานการณ์เหรอ
ใช่เดี๋ยวอย่าไปรวมตัวใกล้กันมากเพราะว่าเดี๋ยวติดเชื้อมา
ต้องไปสอยดาว
เชื่ออะไรครับ
ไปไหนนะ
ไปสอยดาว
ที่ไหนอะ
โรงเรียนหญิงล้วน
อ๋อโรงเรียนคอนแวนต์เขานับถือคริสต์นี่เขามี
เออเขาจัดงานคริสต์มาสเราก็เข้าไปเดินเหมือนงานวัดอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ได้ก็เป็นไอเดีย
มีสอยดาวมีบิงโกอะไรก็ว่าไป
ต้องมีแบบ ละครเวทีด้วยใช่ไหม
เออมีไปนั่งดูเพลิน
คริสต์มาส
อ่ะเข้าเรื่องดีกว่า <laughs> ก็เรื่องวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของดารานักแสดงสาวแต้วนะชื่อจริงว่าอะไรนะ แต้วมัน
แต้วนาคีเจ้าแม่นาคี
ๆแต้วณฐพร
อะไร ณฐพรนะ นั่นแหละแต้วที่เป็นแฟนกับไฮโซไนอ่ะดังๆอ่ะ
เออ
เมื่อวานเนี่ยเป็นข่าวดราม่าเลย เพราะเขาลงรูปใน IG เป็นรูปใส่ชุดแบบเซ็กซี่เป็นคล้ายๆชุดบิกินี่แต่จริงๆอ่ะมันเป็นชุดออกกำลังกายหรือชุดว่ายน้ำแบรนด์
บิกินี่เหรอ ครับ
Waking Bee นะที่แต้วเขาเป็นเขาเรียกว่า
เป็น ambassador
ไม่เขาเป็นในนี่หนึ่งในผู้บริหารก็ถูกดึงตัวเข้าไปไม่ใช่เจ้าของนะแต่เป็นหนึ่งในทีมงานบริหารก็ต้องการที่จะดันแบรนด์นี้เป็นแบรนด์คนไทยไปสู่แบรนด์ระดับโลก
อ๋อ ครับ
เมื่อวานคุณแต้วเนี่ยเขาเอารูปนี้ลง IG
อืม
ก็ เกิดดราม่าเลยดราม่าว่าอะไรเพชรรู้ปะ
อะไรนะแบบ
นาคีลอกคราบ
นาคีลอกคราบ
นี่เห็นไหมรู้ด้วย
<laughs>
เขาโดน แฟนคลับบางคนเนี่ยแอนตี้ว่าเฮ้ยจากภาพลักษณ์นาคีผู้หญิงที่แบบว่า เป็นแบบว่าในวรรณคดีนะเรียบร้อยใช่ป่ะ
ครับ
เมื่อก่อนเรียบร้อยใช่ไหมแต่ตอนนี้โหกลายเป็นนาคีลอกคราบเหรอหลังๆปล่อยแต่ภาพเซ็กซี่รัวๆก็ ภาพแล้วก็มีแฟนคลับที่อยู่ฝั่งแต้วก็ปกป้องเขาบอกว่ามันมีการโปรโมทเสื้อผ้าแบรนด์ Waking Bee ซึ่งเป็นชุดออกกำลังกายหรือว่าชุดว่ายน้ำชุดอะไรหลายชุดอ่ะ
ครับ
แล้วนั่นแหละมีการไปคอมเมนต์ถกเถียงกันเต็มไปหมดเลยแต่ว่ารูปที่ลงมาก็โหเซ็กซี่จริงๆเนาะ
ก็ลอกคราบจริงๆอ่ะ
ก็เป็นชุดว่ายน้ำทั่วไปอ่ะ
แล้วเขาออก ไม่แต่เขาออกกำลังกายด้วยไงเขาหน้าท้องเขาก็เลยแบนราบนะ
ครับ
อ่าหุ่นดีต้องแม่
คนสวยเขาก็นะคุณเป็นคุณเป็นอะไรไหมถ้าเขาเป็นแฟนคุณคุณจะว่าไหม
อืมใส่อะไรก็ดี ไม่จะว่าทำไมอ่ะ
คือก็เป็นแต้วไงทำอะไรก็ผิดแหละช่วงเนี้ย
เออใช่ผมว่าเป็นแต้วอะทำอะไรก็ผิด
นะ
เพราะเขาก็แบบคนมันก็ว่าเขาตั้งแต่ตอนเขาเลิกกับแฟน
แล้ว ตอน
คนที่คบมานาน
เมื่อกี้พอเพชรเห็นรูปเพชรบอกไงเลยสวยเป็น
ก็ใส่ชุดบิกินี่ธรรมดาทั่วไปใครๆเขาก็ใส่กันเดี๋ยวนี้
เขาจะใส่อะไรก็ไม่น่าไปยุ่งเขานะ
น่ารักไหมชอบไหม
ก็น่ารักแต้วเขาก็น่ารักมาตั้งนานแล้ว
ในฐานะผู้ชายเราก็ชอบอยู่แล้วเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีรูปเต็มๆนะเป็นสไลด์โชว์ไปเลยใครยังไม่เห็น
เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น
ในวันคริสต์มาส
เออ
ก็วันนี้ก็คริสต์มาสนะขอให้ทุกคนมีความสุข
ครับ
อย่าลืม save น้องเขานะ
ครับ
save น้องเขาด้วย
อ่า
save ผมด้วยครับ
ครับนี้ลาไปก่อนนะครับ
อ่า
สวัสดีครับ
save ผม
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ